จังหวะดนตรี ร้อนแรงเร้าใจ ลีลาชีวิตท้าทายเหลือหลาย ก็แล่นไปให้ไกล อวดถนนทุกสาย ทะยานอย่างมั่นใจ IRC
ยางรถจักรยานยนต์
IRC.
ลูกเป็นความรู้สึกที่วิเศษจริงๆครับ บางครั้ง ผมก็พลอยเป็นเด็กไปกับเขาด้วย อยากให้เขามีความสุข อบอุ่น อยากให้เขามีหลักประกันที่มั่นคง จะได้เรียนสูงๆมีอนาคตดีๆสำหรับวันข้างหน้า ให้ไทยประกันชีวิตเป็นหลักประกันที่มั่นคงของครอบครัวคุณ ด้วยรักและห่วงใยไทยประกันชีวิต
สู่อนาคตแห่งความบันเทิงโทรทัศน์สีฮิตาชิเอ็กไซติง
เอ็มตามมาแจกแล้ว คนสมัครยุวธรรมจากปราจีนบุรี ผู้โชคดีคนที่17 รับไปเลยนิสสันแม็กเอ็ม
รับกันจริงๆถึงที่เลยครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีเอ็มจะตามไปแจก
M100 M150 แจกจริงทุกครั้ง
มาที่มากินโกแก่เด้งดึงอร่อยมันมากินโกแก่ โกแก่มันทุกเม็ด
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด
คุณปู่ลืมบอลแบกอีกแล้ว
หลานรู้ไหมอาหารบำรุงดีๆอย่างนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาต้องเสาะแสวงหาสมุนไพรให้ได้ตามตำราต้องเลือกสรรสิ่งดีมีคุณค่าบำรุงเอามาปรุงรวมกันตามตำรับจีนโบราณที่สืบทอดกันมา คนเราถ้าอยากแข็งแรงก็ต้องรู้จักดูแลสุขภาพนะลูก
ไก่ดำตุ๋นและซุปไก่สกัดตราบอนแบกลึกล้ำคุณค่าบำรุง
พระเอกของเราก็มา พระเอกของเราก็มาดิ ไม่เคยทิ้งมานุ่มๆเลย
รู้จักเขาด้วยเหรอ
ก็นานพอที่จะรู้ว่าเวลาเขาเอาจริงเอาจังอะไรขึ้นมา ก็ไฟเราดีๆนี่เองเหมือนที่เขาโฆษณาเฮเนซี่มั้งถึงเย็นแค่ไหนแต่ก็ยังมีไฟอยู่
แล้วพวกคุณล่ะ ได้ครึ่งเขาหรือเปล่า
ลูกไม้เนี่ยมักจะหล่นไม่ไกลต้นนะ
ไงมากันนานแล้วเหรอ
สวัสดีครับพ่อ
Hennessy VSOP น้ำกับน้ำแข็ง
อย่าปล่อยให้รถของคุณเหม็นอับกับกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนาในยามขับขี่ให้ Apple น้ำหอมปรับอากาศสร้างสรรค์บรรยากาศบนท้องถนนไปกับคุณ Apple เพื่อความสุนทรีเมื่อยามขับขี่รถที่คุณรักเลือก Apple ผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าจากสเปซสเปซผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักรถ
ฉลองทศวรรษใหม่แห่งยานยนต์ยุคหน้า สปอร์ตกล้าท้าทาย เปี่ยมพลานุภาพมัลติวาล ยอดแห่งเทคโนโลยีอันเกรียงไกร วันนี้ถึง 31 มีนาคมโตโยต้าโคโรล่าและโตโยต้าโคโรนาให้คุณเร้าใจยิ่งขึ้นด้วยไฟสปอร์ตหน้าคู่มูลค่า 4,000 บาทฟรี ฉลองทศวรรษใหม่แห่งยานยนต์ยุคหน้าโตโยต้ามัลติวาล
รูป รส สัมผัส กลิ่น เสียง เมื่อคุณต้องการเพลินกับทุกสัมผัส Johnnie Walker Black Label ศักดิ์ศรีที่เหนือกว่า
มาที่มากินโกแก่เด้งดึงเด้งดึงอร่อยมันมากินโกแก่ โกแก่มันทุกเม็ด
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด
J-Press Frontless J-Press Frontless ใหม่ความในใจของชายหนุ่ม J-Press Frontless ว้าวหน้าสบายหนุ่ม
เครื่องดื่มฉลามดื่มเพื่อให้กำลังงานทั้งฉลามเล็กและฉลามใหญ่
วิ่งไปทุกที่บุกไปทุกทางอย่างแข็งแกร่งกำลังเกินตัวใช้พีโปรกับรถดีเซลของท่านเพราะพีโปรเป็นหัวเชื้อโซล่าที่มีประสิทธิภาพสูงเพิ่มพลังเครื่องยนต์เร่งได้ทันใจขับขี่ให้สบายไร้กังวลอย่างมืออาชีพเติมหัวเชื้อโซล่าพีโปรเป็นประจำ
ฮัลโหลอยากได้ของดีๆไหมคะ ซื้อจักรยานยนต์ซูซูกิไม่ว่ารุ่นไหนวันนี้รับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าชาร์ป1ใบเอาไปเลยฟรีๆหมดเขต30 เมษายนนี้
ซูซูกิ สีอะไรที่ชลประทานซีเมนต์มั่นใจในคุณภาพลึกซึ้งสีดัชบอยไม่ใช่เพียงแค่สวยแต่สวยอย่างคุณภาพลึกซึ้งให้คุณเห็นด้วยตาให้คุณรู้สึกด้วยอารมณ์สีที่นิยมของอเมริกามานานกว่า 80 ปีสีดัชบอยจัดจำหน่ายโดยชลประทานซีเมนต์
อยากมีเพื่อนแบบนี้ไหม คุยกันได้ทั้งคืน แต่ไม่ได้พูดสักคำ เนี่ย สิงห์เจ้าพระยาเข้มถูกคอ
รสชาติถูกคอนะ
มุ่งมั่นมันปึกเก็บกายเก็บใจ เพื่อพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ให้ประจักษ์ ใจเป็นหนึ่งสู้ไม่เกรงกลัวใคร ด้วยท่าแท้จิตใจ ใจต้องสู้ทุกครา
ลิโพวิตันดีเครื่องดื่มระดับสากล
มาที่มากินโกแก่เด้งดึงเด้งดึงอร่อยมันมากินโกแก่ โกแก่มันทุกเม็ด
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด
แม้สภาพการจะเลวร้ายแค่ไหน ระบบช่วงล่าง Multi-Link จะช่วยให้ความฝันของใครบางคนไม่พังทลายลง เซฟิโรลีลาแห่งอนาคต
ฟิล์มโกดักใช่ไหม
รูปของคุณ คุณต้องถามให้แน่ใจ เจาะจงใช้ฟิล์มสีโกดักโก ถ้าไม่ใช่ฟิล์มสีโกดัก ไม่ใช่คุณ
เอ็มตามมาแจกแล้ว คุณสมัครยุวถาวรจากปราจีนบุรี ผู้โชคดีคนที่17รับไปเลยนิสสันมิกเอ็มรับกันจริงๆถึงที่เลยครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีเอ็มจะตามไปแจก
M100 M150 แจกจริงทุกครั้ง
มั่นใจในการขับขี่ รถสตาร์ทติดง่าย เมื่อเติมสเปซเซอร์เมอร์คูแลนต์น้ำยาป้องกันความร้อนของหม้อน้ำล้างและเติมด้วยสเปซเซอร์เมอร์คูแลนต์เพื่อความสบายใจในการขับทุกโอกาสสเปซเซอร์เมอร์คูแลนต์หนึ่งในผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถที่ดีของสเปซ
อย่าปล่อยให้รถของคุณเหม็นอับกับกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนาในยามขับขี่ ให้ Apple น้ำหอมปรับอากาศ สร้างสรรค์บรรยากาศบนท้องถนนไปกับคุณ Apple เพื่อความสุนทรีเมื่อยามขับขี่รถที่คุณรัก เลือก Apple ผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าจากสเปซสเปซผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักรถ
จากวัตถุดิบข้าวไทยที่ได้รับการยอมรับ และกรรมวิธีการผลิตวิสกี้ชั้นดีสไตล์สกอตชผสมผสานเป็นวิสกี้โกลเด้นแคทรุ่น VO 43 ดีกรี VO วิสกี้ไทยสไตล์สกอตชยิ่งนาน ยิ่งนุ่ม
รูป รส สัมผัส
กลิ่น เสียง เมื่อคุณต้องการเพลินกับทุกสัมผัส Johnnie Walker Black Label ศักดิ์ศรีที่เหนือกว่า
จากอดีตถึงปัจจุบันโกดักมุ่งมั่นส่งเสริมและสนับสนุนนักกีฬาไทยสู่อนาคตโอลิมปิก โกดักผู้บันทึกภาพกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 23 เชียงใหม่อย่างเป็นทางการ
มาที่มามากินโกแก่เด้งดึงเด้งดึงอร่อยมันมากินโกแก่ โกแก่มันทุกเม็ด
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด
เอสโซลูป XD3
ซื้อ Exo Loop XD3 หรือ XD3 Extra ขนาด 5 ลิตร วันนี้ถึง 15 เมษายน 2533 รับ M100 ฟรีไปเลย 1 ขวด และฝานี่ก็ส่งไปชิงโชคกับ M ได้อีก
รู้แล้วรู้แล้ว
เอา
เอสโซลูป XD3 ทนแกร่งแรงจัด
วิ่งไปทุกที่บุกไปทุกทางอย่างแข็งแกร่งกำลังเกินตัวใช้พีโปรกับรถดีเซลของท่านเพราะพีโปรเป็นหัวเชื้อโซล่าที่มีประสิทธิภาพสูงเพิ่มพลังเครื่องยนต์เร่งได้ทันใจขับขี่ให้สบายไร้กังวลอย่างมืออาชีพเติมหัวเชื้อโซล่าพีโปรเป็นประจำ
ฮัลโหลอยากได้ของดีๆไหมคะ ซื้อจักรยานยนต์ซูซูกิไม่ว่ารุ่นไหนวันนี้รับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าชาร์ป1ใบเอาไปเลยฟรีๆหมดเขต30 เมษายนนี้
ซูซูกิ
เย็นไม่ไหวใจมันแรงน้ำมันเครื่อง F2T เร็วแรงติดดิน
ก่อนเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นประกันยานยนต์รัตนโกสินทร์ประกันภัยอุ่นใจไว้เสียก่อน แบบนี้ไม่เหลืออะไรไว้ให้เลยประกันอัคคีภัยรัตนโกสินทร์ประกันภัยยึดมั่นในสัญญา วางใจเมื่อประกันภัยในรูปแบบต่างๆกับรัตนโกสินทร์ประกันภัย จากศูนย์รับแจ้งเหตุกว่า 20 แห่งในทุกภูมิภาคโทรศัพท์ 80 คู่สายและสั่งงานโดยวิทยุมือถือทำให้เราบริการฉับไวทันใจทุกเหตุการณ์ปกป้องทรัพย์สินรัตนโกสินทร์ประกันภัย
มาที่มามากินโกแก่เด้งดึงเด้งดึงอร่อยมันมากินโกแก่ โกแก่มันทุกเม็ด
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด
คุณปู่ดื่มบอลแบกอีกแล้ว
หลานรู้ไหมอาหารบำรุงดีๆอย่างนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาต้องเสาะแสวงหาสมุนไพรให้ได้ตามตำราต้องเลือกสรรสิ่งดีมีคุณค่าบำรุงเอามาปรุงรวมกันตามตำรับจีนโบราณที่สืบทอดกันมา คนเราถ้าอยากแข็งแรงก็ต้องรู้จักดูแลสุขภาพนะลูก
ไก่ดำตุ๋นและซุปไก่สกัดตราบอนแบกลึกล้ำคุณค่าบำรุง
พ่อเป็นอะไรไปนะ เห็นอย่างนี้ทีไรยอดอดคิดถึงเรื่องเก่าๆไม่ได้ เราเคยลำบากกันมาก จนพ่อต้องขายควายมาทำไร่ แต่มันก็แล้ง แล้งสุดจน พ่อต้องขายที่ที่ยอดเกิด แล้วเราก็มาเลี้ยงโคนมกันที่นี่พ่อไม่เคยยอมแพ้แต่ พ่อกลัวอะไรอีกนะยอดอยากช่วยพ่อบ้าง
ยังไงลูก
พ่อครับขายเจ้าแดงของยอดก็ได้
ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกลูก
สร้างพลังใจให้เกษตรกรไทยนักสู้ ไทยช่วยไทยดื่มนมสดไทย
มาที่มากินโกแก่เด้งดึงเด้งดึงอร่อยมันมากินโกแก่ โกแก่มันทุกเม็ด
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด
จังหวะดนตรี ร้อนแรงเร้าใจ ลีลาชีวิตท้าทายเหลือหลาย ก็แล่นไปให้ไกล อวดถนนทุกสาย ทะยานอย่างมั่นใจ IRC
ยางรถจักรยานยนต์
IRC.
J-Press Frontless J-Press Frontless ใหม่ความในใจของชายหนุ่ม J-Press Frontless ว้าวหน้าสบายหนุ่ม
มุ่งมั่นมันฝึกเก็บกายเก็บใจ เพื่อพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ให้ประจักษ์ ใจเป็นหนึ่งสู้ไม่เกรงกลัวใคร ด้วยท่าแท้จิตใจ ใจต้องสู้ทุกครา
ลิโพวิตันดีเครื่องดื่มระดับสากล
รถของคุณราคาเรือนแสนเรือนล้านใช่ไหมถ้าใช่เราคือสเปซผลิตภัณฑ์รักษาความงดงามให้แก่รถของคุณสเปซครีมขัดเงาเคลือบสีรถยนต์เพื่อเพิ่มสีสันและความงดงามให้แก่รถที่คุณรักสเปซผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักรถ
การที่ตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองให้มีความดีเต็มเปี่ยมนั้นก็เป็นสิ่งจำเป็น ขอให้ละทิ้งความอิจฉาริษยา ขอให้ละทิ้งความมีอคติต่างๆ จะทำให้งานของแต่ละคนง่ายขึ้น พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อำนาจใดๆก็ตาม ย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำใจ